เอาเลยครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในเกมของ Roblox Big Bond Grand Obsidian กันนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมมาเล่นใน map ของ Grand Obsidian เองนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเกมอันเก่าที่ผมเคยเล่นนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการที่เราย้าย map มาเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นใครสงสัยว่าช่วงนี้ที่พี่ไลฟ์สดบ่อยๆนะครับแล้วรู้สึกว่าเหมือนว่าพี่เนี่ยกำลังเล่นเกมใหม่อยู่ก็คือถูกต้องนะครับตอนนี้พี่ย้าย map มาเล่น map นี้อยู่นั่นเองนะครับเอาล่ะนะครับเนื้อหาประเด็นหลักๆในวันนี้เนี่ยพี่จะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมฮาโลวีนใน map Grand Obsidian กันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแน่นอนครับว่าไฮไลท์หลักๆก็คือเจ้านี่ครับม้าผีตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราสามารถจับเจ้าม้าตัวนี้ฟรีๆได้ยังไงและมันจะ limited มากๆเฉพาะในช่วงฮาโลวีนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยฮะแต่ก่อนจะเริ่มนะครับต้องขอฝากท่านผู้ดูหลายๆท่านนะครับช่วยกันกดเอื้อมนิ้วยาวๆนะครับให้ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากใครกดไลค์กด Subscribe ตอนนี้หรือว่าที่กดค้างแล้วเนี่ยขอให้โปเกมอนตัวต่อไปที่เจอนะครับเป็นโปเกมอน shiny เลยนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าหากไปเจอม้าก็ขอให้เป็นม้า shiny นะมีปะวะโอเคนะครับถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะส่วนแรกที่ต้องรู้นะครับนั่นคือวิธีการเข้าพื้นที่กิจกรรมนั่นเองฮะอย่างแรกนะครับที่ทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนเลยนะครับก็คือว่ากิจกรรมฮาโลวีนของนี้เนี่ยจะมีเฉพาะใน map ของ Grand Obsidian เท่านั้นนะครับ หากใครที่เล่นอยู่ใน Bonfire ก็จะไม่มีกิจกรรมนี้ให้เล่นนะครับ คราวนี้นะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องทำกันเลยนะครับ คือหนึ่งเลยทุกคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยจะต้องผ่านยิมสายฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราผ่านยิมสายฟ้าแล้วเนี่ยให้เรามุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลข5นะครับ แล้วก็เดินตามทางตรงนี้มาเลยนะครับ เราจะไปโผล่อยู่ที่สุสานร้างแห่งหนึ่งนะครับ แล้วจะมีบ้านอยู่หลังขวามือ ถ้าเราเข้าไปที่บ้านหลังนั้นนะครับ พอเราเข้าไปที่บ้านหลังนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นบ้านร้างที่มีชั้นหนังสือวางอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้เราเดินไปที่ชั้นหนังสือนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ของเรานะครับ ไปคลิกที่หนังสือสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน 2 เล่มตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกให้โดนนะครับ พยายามคลิกให้มันโดนนะครับ หากคลิกโดนแล้วเนี่ยตัวเราจะขยับไม่ได้ แต่หากใครเล่นโทรศัพท์นะครับให้ใช้ 2 นิ้วนะครับใช้ 2 นิ้วในการคลิกไปที่ตัวหนังสือตรงนั้นนั่นเองนะครับมันก็จะพาเราเข้าสู่อีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเอง โดยภายในอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับจะเป็นพื้นที่พิเศษที่จะเปิดเฉพาะช่วงนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราสามารถตามจับโปเกมอนธาตุผีต่างๆที่อยู่ในนี้ได้รวมถึงเจ้ามิมิคิวเองก็มีเหมือนกันนะครับโดยไฮไลท์หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ NPC ตัวนี้ครับที่ผมไม่เรียกเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าอะไรแต่มันอยู่ในหนังสยองขวัญสักตัวนึงนะครับมันจะสามารถเอา candy เนี่ยมารวบรวมแลก item ได้ครับโดยไฮไลท์ของมันนะครับก็คือ Carrot Seed ที่จะใช้สำหรับการจับเจ้าม้าผี รวมถึงเจ้าโฮโอและลูเกียที่อยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับโดยแรกเริ่มนะครับเทคนิคง่ายๆของผมเนี่ยคือให้ทุกคนนะครับใส่โค้ดตรงนี้ครับ Candy Time โค้ด Candy Time นะครับเราจะให้ candy มาทั้งหมด 800 อัน โดยเราจะเก็บ 800 อันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ไปทำการสู้กับโปเกมอนที่อยู่ในพื้นที่ area นี้นะครับหมายถึงว่าพื้นที่กิจกรรมนี้ มันจะสุ่ม drop เจ้า candy มานะครับ โดยผมเนี่ยได้ต่ำสุดคือ 8 และก็มากสุดที่เคยได้คือ 15 ให้เราเก็บสะสมให้ครบทั้งหมด 850 อันนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการไปแลก Carrot Seed และเดินตามทางนี้มาเรื่อยๆนะครับมาที่สุสาน โดยหลังจากมาที่เรามาถึงสุสานแล้วนะครับ ให้เรามาที่หลุมนี้ครับ เราจะทำการปลูก Carrot Seed เอาไว้ตรงนี้ครับ และจะเป็นการอัญเชิญเจ้าม้าผีมาที่เมืองของเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเสร็จเส้น cutscene เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำการต่อสู้กับม้าผีครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยจะยังไม่สามารถจับเจ้าม้าผีตัวนี้ได้ ทุกคนจำเป็นจะต้องเอาชนะเจ้าหมอนี่เท่านั้นครับ ใช่ครับต้องเอาชนะเจ้าหมอนี่เท่านั้น โดยเราหลังจากที่เราสู้เอาชนะเจ้าม้าผีตัวนี้ได้แล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่สุสานที่เดิม เราจะพบกับผีตัวหนึ่งนะครับที่ spawn ขึ้นมา นั่นเองโดยตัวนี้นะครับเราก็ยังไม่สามารถจับได้เหมือนกันนะครับ
What's up, bitch?
เราจำเป็นจะต้องเอาชนะมันเพื่อไปเก็บผลผลิตของเราหลังจากเราสามารถเอาชนะเจ้าผีตัวนี้ได้แล้วนะครับ เราจะสามารถเก็บเจ้าผลผลิตที่เราปลูกเอาไว้หรือก็คือ carrot seed ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ เราจะได้ผลไม้ปีศาจอันนี้มา นั่นเอง หลังจากนั้นที่เราได้มาแล้วนะครับ ให้เราเดินทางมาที่ตรงฟาร์มเกษตรตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีทางเข้าหุบเขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดในการจับเจ้าม้าผีนะครับ เพราะว่ามันคือเขาวงกตหากแน่นอนครับว่าผมเนี่ยมีการวิ่งโชว์หนึ่งรอบนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะช้า หากใครคิดว่าตัวเองสามารถวิ่งได้ไวก็ผมได้ทำการ search หา map ไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งจะปรากฏอยู่ตรงนี้ ทุกคนสามารถเดินตาม map เองก็ได้ หรือจะดูคลิปผมให้ก็ได้นะครับ เพื่อความไม่น่าเบื่อเนี่ยผมจะทำการทำสแตมป์เอาไว้สำหรับคนที่ต้องการจะข้ามช่วงของการวิ่งเขาเรียกว่าไงเขาวงกตไว้ให้นั่นเองนะครับ โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวิ่งเขาวงกตกันเลยฮะ โดยในช่วงที่ผมทำการวิ่งในเขาวงกตนะครับ มันค่อนข้างจะกินเวลานะครับกินเวลาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดผมวิ่งไป 20 นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่จะวิ่งตามนะครับ ก็เตรียมเวลาไว้ให้ดีนะครับ โดยตัวผมนะครับจะเร่ง speed ความเร็วคลิปเอาไว้นะครับ ดังนั้นก็ให้ทุกคนนะครับทำการลดระยะเวลาความเร็วของคลิปนะครับ แล้วก็ดูตามเอานะ คือลด speed ของคลิปของผมนะครับ มันตั้งได้ใน YouTube นะ ก็ลองดูเอานะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการวิ่งมาราธอนในเขาวงกตมานะครับสำหรับใครที่มาถึงตรงนี้นะครับต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่แนะนำนะครับให้ปิด auto save ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการ save เกมเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าหากเราจับผิดพลาดอะไรขึ้นมายังไงเนี่ยเราสามารถย้อน save เกมของเรากลับมาที่ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับดังนั้นก็เราก็เดินเข้าไปข้างในเลยนะครับเราก็จะเจอกับเจ้าสเปกทรีก็คือม้าผีของเรานั่นเองก็ทำการจับได้ตามปกติเลยนะครับหากใครมีความกังวลว่าเฮ้ยพี่ครับคือโปเกมอนผมยังเวลน้อยอยู่เลยผมจะสามารถจับมันได้ไหมไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเจ้าม้าตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดโดยอิงเลเวลของเรานะครับโดยมันจะไม่หนีห่างจากเรามากเกินไปนั่นเองสมมติเรามีเวล25มันก็จะเกิดประมาณเวล28 27อะไรแถวๆนั้นนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครจับม้าผีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปนี่ได้นะไปฟาร์ม candy เพิ่มได้นะครับเพื่อเอามาแลกเป็นเจ้าโฮโอหรือรูเกียก็สามารถทำได้เช่นกันนั่นเองโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เล่น Grand Obsidian นะครับขอย้ำนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเล่นได้เฉพาะใน Grand Obsidian นะครับใครที่เล่น Big Ball Forever ไม่สามารถทำกิจกรรมนี้ได้นะครับโอเคก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกับพี่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแน่นอนครับว่าเกมก็มีกลุ่มพูดคุยของคนไทยแล้วนะครับก็เข้ากันได้ผมทิ้งไว้ใน description แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย